กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ และนี่ก็คือยันมหาอุด ฟันแทงไม่เข้า โป๊ะ วันนี้ผมก็ได้ผู้ออก R15 มาใหม่คันหนึ่งครับ นี่เป็นไงทุกคน หล่อไหมหล่อไหม ไอ้ ผมพาชมรอบๆ ตัวนี้ Yamaha R15 150 cc นี่ ป้ายแดงเลย ให้ดูไหมให้ดูไหม ฟิง สวยงามอลามตา อยากจะบอกว่าล้อใหญ่มาก ล้ออย่างกับตัวพันเลย นี่ก็เริ่มเปื้อนแล้ว ออกมาได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วครับ ยังไม่ได้ล้างเลย ยาง IRC เฮ้ยไม่ วันนี้ผมจะมาใส่ท่อนะทุกคน ผมได้สั่งท่อมาใบหนึ่ง ฟัง ฟังผมก็ได้แกะดูแล้วรอบหนึ่งถูกใจมาก ไอ้ ยังไงทุกคนสวยไหม เราจัดเลยวันนี้ บุ้ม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 เลย Akrapovic ใช่ไหมครับ ผมเลือกถูกไหม แล้วนี่คอ 2 นิ้ว เราจัดเลยวันนี้ เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกัน เดี๋ยวผมขอติดตั้งแป๊บหนึ่ง ยอดครับ เดี๋ยวผมขอวางกล้องกันนะ จะติดตั้งใส่ท่อ <coughs> ไงเพื่อน สวยไหม สุดยอด ของมันต้องมี เพื่อนๆดูตรงนี้ผมงงว่ามัน อยู่ด้านนอกหรืออยู่ด้านใน ไว้ด้านในแล้วมันดูเหมือนมันจะติด กับอาร์มตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะอยู่ด้านนอกนะ นี่ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอฟังพร้อมกันนะเพื่อน ทุกคนดูตัวนี้ตัวสปริง มันเหมือนสปริงมันยาวเกินนะ ผม รู้สึกว่า ต้องไปร้านท่อให้เขาแก้ให้ใหม่ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ งั้นก็ต้องหาสปริงที่สั้นหรือไม่ก็ ให้เขาเชื่อมตัวนี้ให้ใหม่ให้มัน ไกลขึ้นเพราะเขามีตัวนี้แถมมาให้อยู่ น่าจะประมาณนี้ งั้นก็คงต้องหาสปริงอันใหม่ใส่ อันนี้ก็คงจะไม่ได้ใส่สปริงแต่มันดูมัน ไม่ค่อยแน่นนะทุกคน หรือผมติดตั้งผิดอะไร แต่สปริงตัวนี้มันใส่ไม่ได้มันสปริงมันจะยาวเกิน ก็เดี๋ยวใส่แค่นี้ไปก่อนแล้วก็ปิด ฝาตัวนี้แต่ว่าสปริงตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวไปร้านท่อให้เขาแก้ให้ใหม่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันนะทุกคน ผมเองก็ยังไม่ทันได้ฟังเลยว่าเสียงเป็นไง เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลย
อดีตสจเก่านายอัครเดชชาญชัยรับใช้เหมือนเดิม
ยอด
เขต 6 ตำบลหนองบอน
ก็ประมาณนี้นะครับ Akrapovic ตัวนี้ผมได้มาราคา 3,290 บาท จริงๆมันก็ลั่นดีนะ สุดยอด ถือว่าโอเคครับ ก็ ต่อไปจะทำอะไรต่อก็ฝากเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ได้นะอยากให้ผมทำอะไรต่อผมเองก็ มือใหม่ ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ แม่มึงใส่ว่าบ่ดังวะ แจ๋ว